เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ
น้องน้องนี่น้องนี่น้องน้องน้อง น้องน้องนี่น้องนี่น้อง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  อันตัวเราเออเออเอยอันตัวเราเออเอยอันข้าพเจ้านั้นมีนามว่า นายกทิพพิธา <laughs> นะขอสั่งให้ท่านทูตอิสราเอลช่วยมาติดต่อข้าพเจ้าทีข้าพเจ้าจะได้ติดต่อคนไทยได้อันเฮอเฮอเฮอ นะลิเกนะครับ พ่อลิเกใหญ่นี่ขนาดฝ่ายตัวเองนะยังไม่เห็นด้วยเลยครับ นะเขาบอกเลยฝ่ายตัวเองเนี่ยยังบอกเลยบอก ควรจะปล่อยให้เป็น หน้าที่ของนายกมากกว่านะทำแบบนี้เนี่ยมันไม่เหมาะสมเลยนะมาเป็นนายกเงาอย่างเงี้ย ทำตัวเองเป็นนายกเงาอ่ะ นะครับนะเวลามีเหตุการณ์อะไรโอ้ยก็จะเสนอหน้าเป็นนายกเงา คนอกหักไง คนอกหักเอิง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 เอยเอิงเอิงเออเออเออเอยอันตัวเราเป็นข้าพเจ้าเป็นนายกคนที่31คนที่ 29.5 นะครับเวลาคนอกหักนะมันเพ้อได้หมดแหละ ตอนนี้เขาคิดว่าตัวเองเป็นนายก เป็นนายกทิพย์เป็นนายกเงา นะ มีหน้าที่อะไรครับนะ จะไปเสนอความช่วยเหลือเขาจะไปเสนออะไรเขาเนี่ย นะ คือ ไอเนี่ยมันก็ แอดมินว่าเขาจงใจแหละจงใจที่จะเป็นนายกเงาเพราะว่ามันมีไอ้พวกด้อมส้มเนี่ยนะครับแห่ นะให้กำลังใจแห่คิดว่าเป็นนายกอยู่จริงๆอ่ะ มันก็เลยเพ้อฝันเพ้อเจ้อ นะหลอกสาวกไปเรื่อยๆอ่ะ นะครับทำเท่ทำตัวเป็นพระเอกลิเก นะฮะ นะ หิวแสงนะครับ นะ นายกทำอะไรก็พร้อมที่จะเป็นพระเอกลิเกช่วยเสมอ อะไรอย่างเงี้ย เพราะมันก็มีทีม IO ส้มของเขาอะนะครับคอยที่จะแบบว่าอวยกันนะอวยตะลีตะหลากตะลีตะเหลือกอวยกัน อวยกันเช้าอวยกันเย็นอวยกันเป็นนายกทิพย์นายกอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ ไม่ใช่เป็นนายกเงาธรรมดานะนายก เงาเขาเรียกว่าเงาผีสิง <laughs> นะครับ โอ้โห ทำตัวซะแบบว่าเป็นนายกซะเองอะไรอย่างเงี้ย นะ นายกพิธานะครับ นะไอ้พวกด้อมส้มก็ยังแห่เชียร์อยู่ ยังเขาเรียกว่าเป็นกองเชียร์นายกเงาอ่ะ นะครับ ทำอะไรก็เชียร์ไปหมดนะ หลอกฝันหลอกเพ้อเจ้อนะครับด้อมส้ม นะ ไม่อยู่กับความเป็นจริงนะครับความเป็นจริงนี่คือหมดสิทธิ์ไปแล้วนะ หมดสิทธิ์เป็นนายกแล้วแต่ว่าก็ยังมีทีม IO อวยอยู่สร้างกระแสในโซเชียลได้อยู่ นะครับเขาตรงใจที่จะสร้างกระแสแหละนะในโซเชียลอ่ะ รู้ว่าเขาไม่ติดต่อหรอกรู้ว่าเขาไม่ทำอะไรหรอกนะรู้ว่าท่านทูตเขาไม่อะไรหรอกแต่ว่าก็ทำไปงั้นแหละทำให้มีกระแส นะหิวแสงไป นะครับรับแสงไป เดินสายเป็นนายกเงาไป คนก็แห่ชื่นชมไป นะ นายกโซเชียลนายกทิพย์ต้องอันดับหนึ่งเลยเขาเนี่ย นะครับ นะ ก็อย่างว่าแหละนะไอ้พวกด้อมส้มมันยังอวยอยู่ นะครับก็ไม่แปลกหรอกที่จะเป็นนายกเงา นะ มันก็สร้างกระแสไปเรื่อยครับสร้างกระแสไปเรื่อย นะ นายกอกหัก